VOA News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ 18 พฤษภาคม 2565 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันดีที่การกำลังวันและคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการค่ะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ นักรบยูเครนกว่า 250 คนในมาริอูโพลประกาศยอมแพ้มอบตัวกับทหารรัสเซีย ญี่ปุ่นเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบจำกัดมีไทยติดกลุ่มด้วย ยอดเสียชีวิตจากโควิดในสหรัฐทะลุ 1 ล้านคนในเวลาไม่ถึง 2 ปีครึ่ง และศรีลังกาตั้งนายกใหม่มาพร้อมคำเตือนความยากลำบากที่สุดรออยู่ รายงานพิเศษจาก VOA Thai สะท้อนเสียงชาวกทมในสหรัฐที่พลาดเลือกตั้งผู้ว่าเหตุไม่มีจัดเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร เสริมข่าววันนี้นักวิทย์พบสารเคมีสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกอาจมาจากอวกาศ ก่อนส่งท้ายกันด้วยเปิดประสบการณ์ใหม่นอนในโรงแรมเครื่องบินรีไซเคิลจะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้ต้องมาติดตามสถานการณ์ในยูเครนกันก่อนเลยนะคะคุณรัตพลคะ
ครับผมมีข่าวเกี่ยวข้องกับเมืองมาริอูโพลคุณอธิการที่ถูกโจมตีอย่างหนักในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดครับนักรบยูเครนกว่า
ค่ะ
250 คนที่หลบซ่อนอยู่ในโรงงานเหล็กที่เมืองมาริอูโพลตลอดหลายสัปดาห์นั้นประกาศยอมแพ้นะครับขณะที่รัฐบาลกรุงเคียฟมีคำสั่งให้อพยพทหารทั้งหมดออกจากพื้นที่ในเมืองดังกล่าวถือเป็นการสิ้นสุดการต่อสู้ที่สมรภูมิซึ่งมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปในรอบหลายปีนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่ารถโดยสารหลายคันได้นำนักรบยูเครนออกจากโรงงานเหล็กอาซอฟสตาลในเมืองมาริอูโพลเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับโดยมีรถบัส 5 คันที่นำตัวพวกเขาไปส่งที่เมืองโนโวอาซอฟที่ซึ่งรัสเซียนั้นครอบครองอยู่หนึ่งในนั้นมีตัวอักษร Z หรือว่าตัว Z นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของปฏิบัติการการบุกยูเครนของรัสเซียประทับอยู่บนตัวรถด้วยนะครับ ทั้งนี้รัสเซียและยูเครนได้ระบุถึงข้อตกลงที่จะนำตัวทหารที่บาดเจ็บออกจากโรงงานเหล็กแห่งนี้แต่ยังคงไม่มีการประกาศรายละเอียดต่อสาธารณชนรวมทั้งจำนวนนักรบยูเครนที่ยังติดค้างอยู่ในโรงงานและมีการตกลงเรื่องการแลกตัวนักโทษกันแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับ ทางรัฐบาลรัสเซียและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยืนยันว่านักรบยูเครนที่ถูกรัสเซียควบคุมตัวไว้จะได้รับการปฏิบัติตามมาตรฐานสากลครับ
ค่ะทางกองทัพยูเครนก็มีแถลงการออกมายกย่องเหล่าผู้บังคับบัญชาหน่วยรบที่โรงงานอซอฟสตาลด้วยนะคะว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ด้วยการรักษาชีวิตของทหารบางส่วนเอาไว้นะคะโดยประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็กล่าวว่าเราหวังว่าจะสามารถรักษาชีวิตคนของเราเอาไว้ได้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากที่นั่นพวกเขาจะได้รับการดูแลรักษาวีรบุรุษของยูเครนจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะฝั่งรัสเซียระบุว่านักรบยูเครนอย่างน้อย 256 คนยอมวางอาวุธและมอบตัวกับทหารรัสเซียในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บรุนแรง 51 คนขณะที่ทางยูเครนรายงานว่านักรบ 264 คนได้ถูกนำตัวออกมาจากโรงงานดังกล่าวแล้วและกำลังพยายามนำนักรบส่วนที่เหลือออกมาโดยการยอมแพ้ของทหารยูเครนในวันอังคารนั้นถือเป็นการสิ้นสุดการต่อสู้ที่เมืองมาริโอโพลที่ถูกโจมตีอย่างหนักจากรัสเซียตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะคะซึ่งทางยูเครนก็ประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตหลายหมื่นคนที่เมืองนี้ท่ามกลางซากปรักหักพังของอาคารบ้านเรือนจำนวนมากที่ถูกยิงถล่มไปและการยึดครองเมืองมาริโอโพลสำเร็จก็ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ที่สุดของรัสเซียในสงครามยูเครนและทำให้รัสเซียนั้นสามารถครอบครองพื้นที่ชายฝั่งทะเลอาซอฟได้อย่างสมบูรณ์นะคะคุณรัตพล ไปดูทิศทางการเมืองศรีลังกากันต่อนะคะเมื่อทางประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษาได้แต่งตั้งรานินวิกรมสิงเหอดีตนายกรัฐมนตรีศรีลังกามาเป็นนายกแทนมหินทราราชปักษาที่ประกาศลงจากตำแหน่งเมื่อ 9 พฤษภาคมนะคะท่ามกลางวิกฤตการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศที่ทำให้เกิดการประท้วงและความรุนแรงเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิต 9 คนและบาดเจ็บกว่า 200 คนจากเหตุปะทะกันหลายวันในช่วงที่ผ่านมานะคะ โดยเมื่อวันจันทร์นายกรัฐมนตรีวิกรมสิงเหได้กล่าวกับประชาชนว่าศรีลังกาต้องการเงินฉุกเฉิน 75 ล้านดอลลาร์ในช่วงไม่กี่วันจากนี้เพื่อไปซื้อสินค้าจำเป็นแต่ยอมรับว่ากระทรวงการคลังของศรีลังกายังไม่สามารถหาเงินมาได้แม้เพียง 1 ล้านดอลลาร์นะคะและยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ศรีลังกามีเชื้อเพลิงเหลือพอใช้เพียงแค่ 1 วันเท่านั้นและจำเป็นจะต้องมีการตัดไฟฟ้าเพิ่มเป็นวันละ 15 ชั่วโมงด้วยนะคะคุณรัตพลไปดูทิศทางการเมืองไทยกันต่อที่ต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่ง VOA Thai ได้พูดคุยกับชาวกทมในสหรัฐที่จะไม่มีโอกาสไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะคะซึ่งก็มีการพูดถึงความคาดหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในกรุงเทพมหานครเมื่อเทียบกับเมืองที่พวกเขาอาศัยกันอยู่รวมถึงคำอธิบายของนักวิชาการด้วยนะคะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นสามารถจัดการเลือกตั้งนอกเขตหรือนอกราชอาณาจักรได้หรือไม่คุณวัสมนอุจรินมีรายงานมาฝากกันนะคะแล้ววันนี้คุณรัตพลจะถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้ฟังค่ะ
ครับรายงานนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ยินเสียงของคนไทยในต่างแดนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมแต่ว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์นะเพราะว่าทางกฎหมายเนี่ยไม่ได้ออกกฎว่าสามารถที่จะเลือกตั้งจากต่างประเทศได้นะสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่น คนกรุงเทพคุณนิติการจะทราบรอมานานแล้ว 9 ปีนะฮะสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ว่าทางคนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์เพราะว่าอยู่ต่างแดนนะเรามีข้อมูลทางด้านรัฐธรรมนูญนะฮะเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 นะมาตรา 95 ได้กำหนดสิทธิ์เลือกตั้งสำหรับบุคคล นอกเขตหรือว่าที่มีถิ่นฐานอยู่นอกราชอาณาจักรให้เลือกตั้งได้เฉพาะนะฮะด้านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าไม่ได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งนอกเขตหรือว่านอกราชอาณาจักรสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นเช่นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพนั่นเองนะครับ โดยข้อมูลจากสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันซึ่งอ้างอิงข้อมูลการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรปี 62 นะครับ ระบุครับว่ามีคนไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพซึ่งลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 1,561 คนโดย 2 คนในนั้นนะครับก็คือคุณแววเนตรสุขเกษมนะฮะทำงานอยู่ World Bank และคุณยุทธพงศ์วิจิตรปัญญารักษ์นะฮะเป็นนักบัญชี 2 คนเนี่ยเป็นชาวกรุงเทพทั้งสองเนี่ยบอกว่ารู้สึกเสียดายที่ไม่มีโอกาสที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ คุณแววเนตรซึ่งอยู่กรุงวอชิงตันดีซีและคุณยุทธพงศ์ที่อยู่นิวยอร์กต่างระบุว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการเห็นกรุงเทพพัฒนาขึ้นคือระบบสาธารณะทั้งในเรื่องการครอบคลุมพื้นที่ให้ทั่วถึงและราคาโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่นะครับมาฟังเสียงคุณยุทธพงศ์กันครับ
การไปใช้ชีวิตในนิวยอร์กมาแล้วมีมุมมองต่อกรุงเทพนะครับ ก็คือ รู้สึกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพสูง เราอยู่ในนิวยอร์กเมืองที่มีค่าครองชีพสูงเมืองหนึ่งในโลกนี้แล้วครับ แต่เราก็ยังรู้สึกว่า เราสามารถที่จะบริหารจัดการเงินได้ มันจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่สูงกว่ามากๆ แต่ รายได้ที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับค่าครองชีพ กรุงเทพเองเนี่ยต่อให้เรา ตัวเราเองเนี่ยมีงานทำที่ค่อนข้างโอเค มีเงินเดือนที่ค่อนข้างโอเค เราก็ยังรู้สึกว่า struggle กับค่าครองชีพบางอย่างในกรุงเทพเลย อย่างเช่น ค่า รถไฟฟ้า BTS เนี่ยครับ ซึ่งเป็นการขนส่งสาธารณะ ซึ่งมันเป็นสิ่งพื้นฐานที่ทุกคนควรจะเข้าถึงได้
ครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คุณยุทธพงศ์ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของพื้นที่สาธารณะในตัวเมืองโดยเขายกตัวอย่างคุณนิติการว่าอย่างนิวยอร์กที่เขาอยู่เนี่ยมีพื้นที่สาธารณะที่เดินถึงกันสะดวกนะเช่นสวนสาธารณะใหญ่อย่างเซ็นทรัลพาร์คและสวนสาธารณะอื่นๆในท้องที่รวมถึงพิพิธภัณฑ์ที่ราคาเข้าถึงได้นะเมื่อเทียบกับกทมที่มีพื้นที่สาธารณะไม่ค่อยเชื่อมโยงกันตามทัศนะของคุณยุทธพงศ์นะครับ และเมื่อถามถึงความหวังในตัวผู้ว่ากทมที่พวกเขานั้นจะไม่ได้เลือกในครั้งนี้นะครับ คุณการอิ่มวัฒนานักศึกษาปริญญาเอกมหาวิทยาลัยดุ๊กที่เมืองเดอแรมนอร์ทแคโรไลนามีแผนจะกลับไปทำงานในกรุงเทพอีก1ปีจากนี้ และเขาระบุว่า
ผมอยากได้คนที่เข้าใจปัญหาของกรุงเทพอย่างแท้จริงนะเพราะว่าก็คือเป็นคนที่ ไงเป็นคนที่ได้สัมผัสชีวิตในเมืองกรุงเทพจริงๆมานานแล้วก็ได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในกรุงเทพจริงๆว่าเป็นยังไง แล้วก็จะได้รู้ว่ามีอะไรที่ควรจะแก้ไข นะครับเพราะว่าเราก็มีผมคิดว่าเรามีแคนดิเดตหลายคนที่ก็เป็นคนที่มีคุณสมบัติหลายอย่างดีมากแต่อาจจะเป็นว่าแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามี ได้ลงไปสัมผัสปัญหาจริงๆในกรุงเทพมากขนาดไหนแล้ว เราจะสามารถตั้งใจแก้ไขปัญหาได้จริงๆหรือไม่ซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติแรกนะคือผมอยากได้คนที่เข้าใจเมืองกรุงเทพจริงๆแล้วก็มี ประสบการณ์มากพอที่สามารถจะเข้ามาบริหาร และแก้ไขปัญหาได้
ครับมีอีกเสียงหนึ่งคุณนิติการชื่อคุณบุ๊กนะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่เมืองออร์แลนโดรัฐฟลอริดานะฮะเขากล่าวเสริมนะครับว่าต้องการเห็นผู้ว่าที่เป็นส่วนผสมระหว่างนักประสาน10ทิศเนื่องจากการเป็นผู้ว่านั้นมีอำนาจจำกัดและต้องการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็อยากให้เป็นนักแก้ปัญหาและจัดการปัญหาต่างๆได้ดีนะครับ
ค่ะ
ส่วนอาจารย์สติธรธนานิธิโชตินะฮะผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าบอกกับ VOA Thai ครับว่าการให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างสะดวกควรเป็นหลักการพื้นฐานที่ผู้รับผิดชอบจัดการเลือกตั้งคำนึงถึงนะครับ อาจารย์สติธรอธิบายนะครับว่าแม้รัฐธรรมนูญจะไม่ได้บัญญัติให้มีการเลือกตั้งนอกเขตหรือเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่ก็ไม่ได้มีบทบัญญัติที่ห้ามการจัดการเลือกตั้งดังกล่าวดังนั้นถ้าจะมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งรูปแบบดังกล่าวได้ก็จะไม่ถือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเหตุผลที่ยังไม่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณแล้วก็การบริหารจัดการต่างๆนะฮะ
แบบเนี้ยมันทำได้ ถ้าจะมีกฎหมายสักอันนึงนะมาปลดล็อกในเบื้องต้นผมคิดว่าทำให้คนที่ใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักร นอกเขตกรุงเทพไม่ใช่นอกเขตท้องถิ่นเนี่ยทุกรูปแบบเลยสามารถใช้ได้คือในประเทศเนี่ยผมคิดว่าเอาเรื่องการลงคะแนนล่วงหน้าการลงคะแนนนอกเขตแบบการเลือกตั้งระดับชาติมาใช้ผมคิดว่ามันได้อยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับในขณะที่ถ้าเป็นนอกราชอาณาจักรก็เสริมเข้ามาด้วยวิธีออนไลน์ผมคิดว่าก็ตอบโจทย์ละเพียงพอ
ครับมีข้อมูลเสริมคุณอธิการ
ค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันแนะนำให้ผู้ที่ต้องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเดินทางกลับไปไทยนะหรือว่าแจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านทางเว็บไซต์หรือผ่านแอป Smart Vote นะหัวข้อ การแจ้งเหตุจำเป็นที่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณรัศมนอุจรินนะที่
ค่ะ
รายงานแล้วก็พูดคุยกับแหล่งข่าวต่างๆวันนี้ครับ
ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันนะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันและแน่นอนสามารถไปอ่านบทความนี้กันต่อได้นะคะทางเว็บไซต์ voathai.com ของเราด้วยเช่นกันเอาละค่ะมาฟังข่าวกันต่อประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 วันนี้คุณรัตพลมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ครับจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดในอเมริกาเนี่ยทะลุหลัก1ล้านคนในวันจันทร์แล้วนะครับนับตั้งแต่การเริ่มระบาดขึ้นนะสรุปก็คือไม่ถึง2ปีครึ่งก็เกิดการระบาดและมีผู้เสียชีวิตถึง1ล้านคนไปแล้วนะครับตัวเลขดังกล่าวนั้นเมื่อเทียบกับจำนวนคนอเมริกันที่เสียชีวิต
ค่ะ
น่าสนใจมากนะในสงครามกลางเมืองหรือว่า Civil War แล้วก็สงครามโลกครั้งที่2รวมกันนะ และเปรียบเทียบได้กับจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ก่อการร้าย 11 กันยายน ปี 2001 หรือว่าเหตุการณ์ 9/11 เนี่ย ต้องเกิดขึ้นติดต่อกัน 336 วันนะถึงจะมีผู้เสียชีวิต
โอ้
1 ล้านคน
ค่ะ
และยังเท่ากับประชากรของนครใหญ่ 2 แห่งรวมกันก็คือที่บอสตันแล้วก็พิตต์สเบิร์กนะครับ ข้อมูลของผู้เสียชีวิตชี้เห็นว่า 3 ใน 4 ของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีอายุ 65 ปีอัพนะฮะคือผู้สูงอายุโดยมีผู้ชายเสียชีวิตมากกว่าผู้หญิงโดยประชากรผิวขาวคือกลุ่มที่เสียชีวิตมากที่สุดแต่ว่าถ้าดูอัตราผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นกลุ่มผิวสีนะฮะแล้วก็ชนพื้นเมืองอเมริกันนะฮะแล้วก็ละตินอเมริกานะ
ค่ะ อืม
และแม้มีผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตเมืองแต่ประชากรชนบทที่อยู่ในพื้นที่ต่อต้านการสวมหน้ากากและการฉีดวัคซีนก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงเช่นกันนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตที่บันทึกนี้อ้างอิงข้อมูลจากมรณบัตรซึ่งทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐคาดว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงเนี่ยน่าจะมากกว่านี้นะครับ ขณะนี้สหรัฐนั้นคือประเทศที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มากที่สุดในโลกแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าหลายประเทศเช่นอินเดียบราซิลและรัสเซียอาจจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่าเพียงแต่ไม่ได้มีการรายงานอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับคุณอธิการ
ค่ะจากความสูญเสียในสหรัฐนะคะมาปิดท้ายช่วงนี้กันที่เกาหลีเหนือกันสักหน่อยเพราะว่าเกาหลีเหนือก็กำลังจัดกำลังทหารขนส่งยารักษาโควิดไปตามร้านขายยาต่างๆทั่วประเทศนะคะขณะที่มีรายงานว่าผู้ที่อาจจะมีอาการโควิดนั้นปรับเพิ่มขึ้นไปอีก 270,000 คนในวันอังคารตามรายงานของสื่อของทางการกรุงเปียงยาง KCNA นะคะที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก6คนในวันอังคารด้วยทำให้ยอดเสียชีวิตสะสมตอนนี้เพิ่มเป็น56คนแล้วนะคะอีกด้านหนึ่งในฝั่งของเกาหลีใต้เองนะคะทางประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้ยูซุกยอนก็ได้แถลงต่อรัฐสภาเป็นครั้งแรกในวันจันทร์บอกว่าจะส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับเกาหลีเหนือหากว่าเกาหลีเหนือต้องการแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการตอบรับข้อเสนอส่งความช่วยเหลือมาจากทางเกาหลีใต้แต่อย่างใดนะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA วอชิงตันนะคะช่วงหน้ามาติดตามข่าวธุรกิจกันค่ะ ในช่วงธุรกิจวันนี้นะคะ ไปดูทิศทางตลาดหุ้นวันนี้เขียวทั้งกระดานเลยนะคะ ดาวโจนส์ปิดบวก 431 จุดที่ 32,655 จุด NASDAQ ปิดบวก 322 จุดที่ 11,985 จุด S&P ปิดบวก 81 จุดค่ะที่ 4,089 จุด ราคาทองคำปิดลบ 0.07% ที่ 1,812 ดอลลาร์กับอีก 80 เซนต์ต่อออนซ์ค่ะ คุณรัฐพล ไปดูดีล Twitter เห็นว่าเจอสะดุดอีกแล้วเหรอคะคุณรัฐพล
ครับเป็นการแตะเบรกซ้ำสองนะครับ ครั้งนี้อาจจะลึกขึ้นด้วยซ้ำนะฮะอีลอน มัสก์นะครับ ซึ่งมีแผนที่จะซื้อ Twitter เนี่ยตอนนี้ระบุว่าดีลดังกล่าวเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้หากทางบริษัทไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนว่ามีบัญชีปลอมหรือว่าบัญชีสแปมต่ำกว่า 5% ในแพลตฟอร์มดังกล่าวตามรายงานของ AP นะครับ อีลอน มัสก์ซึ่งเป็น CEO ของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า Tesla แล้วก็บริษัท SpaceX นะครับทวีตข้อความมาในวันอังคารนะบอกว่า พบบัญชีปลอมและบัญชีสแปมถึง 20% ซึ่งมากกว่าที่ Twitter เคยกล่าวอ้างถึง 4 เท่า และอาจจะมากกว่านั้น ซึ่งข้อเสนอที่เป็นพื้นฐานนี้เนี่ยจะต้องรอที่จะยื่นต่อคณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่า SEC ของอเมริกานะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ทางบริษัท Twitter เนี่ยก่อนหน้านี้ CEO นะครับพารักอักราวาลได้ประเมินไว้นะว่าบัญชีปลอมหรือว่าบัญชีสแปมเนี่ยน่าจะอยู่น้อยกว่า 5% ของบัญชีทั้งหมดของ Twitter แต่ว่าในวันอังคารอีลอน มัสก์ทวีตว่าผู้บริหาร Twitter ปฏิเสธที่จะแสดงหลักฐานจำนวนบัญชี 5% ที่ได้กล่าวไว้ครับคุณอิทธิการก็เลยเป็นเหตุผลนะฮะที่ทวีตออกมาแบบนั้นว่ายังไปต่อไม่ได้จนกว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองครับ
ไปดูอีกบริษัทหนึ่งคือ Netflix ตอนนี้ประกาศปลดพนักงาน 150 ตำแหน่งในวันอังคารนะคะ หลังจากบริษัทเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของอัตราการเติบโตของธุรกิจที่ชะลอตัวลงกว่าเคยนะคะ ตามรายงานของรอยเตอร์ โดยบอกว่ายอดสมัครสมาชิกของผู้ให้บริการเนี่ยหดหายเป็นครั้งแรก ก็เลยต้องตัดสินใจปลดพนักงาน 150 ชีวิตในครั้งนี้ โดยส่วนใหญ่นั้นเป็นพนักงานในสหรัฐและแคนาดานะคะเอาละค่ะไปที่ประเด็นวิทยาศาสตร์กันบ้างมีการศึกษาล่าสุดที่สามารถระบุสารเคมีในอุกาบาตที่มีบทบาทสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้จากคุณธัญพรสุนทรวงศ์ค่ะ
การศึกษาเกี่ยวกับอุกาบาตที่ตกลงมาในประเทศออสเตรเลีย แคนาดา และสหรัฐทำให้นักวิจัยได้พบหลักฐานเพิ่มเติมนะคะว่า หินจากอวกาศอาจนำพาสารเคมีหลายชนิดมายังโลก ซึ่งช่วยให้กำเนิดชีวิตบนโลกมนุษย์ การศึกษาวิจัยอุกาบาตในอดีตที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่า หินจากอวกาศมีองค์ประกอบทางเคมี 3 ใน 5 ชนิดที่จำเป็นต่อการสร้าง DNA ซึ่งเป็นโมเลกุลที่ควบคุมชุดคำสั่งทางพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิต และ RNA ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีความสำคัญต่อการทำงานของยีน นักวิจัยกล่าวว่าพวกเขาสามารถระบุสารเคมี 2 ชนิดสุดท้ายได้แล้ว เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ข้อมูลดังกล่าวมาจากยาสุฮิโร่ โอบะ จากสถาบัน Institute of Low Temperature Science ที่ศึกษาปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ภายใต้อุณหภูมิต่ำ แห่งมหาวิทยาลัยฮอกไกโดในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหัวหน้าการเขียนงานวิจัยล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communications แดนนี่ แกลวิน ผู้ร่วมเขียนรายงานการศึกษานี้จากศูนย์การบินอวกาศกอดดาร์ดขององค์การอวกาศนาซาในรัฐแมริแลนด์กล่าวว่า ผลของการวิจัยดังกล่าวได้สนับสนุนแนวคิดที่ว่า อุกาบาตอาจเป็นแหล่งสารประกอบอินทรีย์ที่สำคัญ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการถือกำเนิดของสิ่งมีชีวิตชนิดแรกๆของโลกค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามทำความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้นนะคะว่าสารประกอบทางเคมีนั้นรวมตัวกันเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่สามารถสืบพันธุ์เองได้อย่างไร และการก่อตัวของ DNA และ RNA จะเป็นเรื่องที่สำคัญ เนื่องจากโมเลกุลเหล่านี้ประกอบไปด้วยชุดคำสั่งในการสร้างและการทำงานของสิ่งมีชีวิต นักวิจัยตรวจสอบวัตถุจากอุกาบาต 3 ลูก โดยลูกแรกตกใกล้กับเมืองเมเร่ในรัฐเคนตักกี้ของสหรัฐเมื่อปีค.ศ. 1950 ส่วนอีกลูกตกอยู่ใกล้ๆกับเมืองโมชิสันในรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียในปีค.ศ. 1969 และอุกาบาตลูกสุดท้ายตกลงมาในปีค.ศ. 2000 ใกล้ๆกับทะเลสาบแทกิชในบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดา อุกาบาตทั้ง 3 ลูกนี้มีลักษณะที่เป็นหินที่อุดมไปด้วยคาร์บอน และมีส่วนผสมของโมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อนมาก ซึ่งคาดว่าจะก่อตัวขึ้นในช่วงเริ่มต้นของระบบสุริยะ โดยอุกาบาตที่โมชิสันและเมเร่ประกอบไปด้วยคาร์บอนอินทรีย์ราว 2% ของน้ำหนักมวลรวม และอุกาบาตที่ทะเลสาบแทกิชมีคาร์บอนอินทรีย์อยู่ประมาณ 4% ซึ่งคาร์บอนเป็นส่วนประกอบหลักของสิ่งมีชีวิตบนโลกค่ะ ทั้งนี้โลกของเราก่อตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ 4,500 ล้านปีก่อน ในช่วงแรกๆโลกถูกอุกาบาต ดาวหางและวัตถุอื่นๆจากอวกาศพุ่งเข้าชน ขณะที่สิ่งมีชีวิตชนิดแรกๆที่ถือกำเนิดบนโลกก็คือจุลินทรีย์ธรรมดาๆในท้องทะเล อ้างอิงจากซากฟอสซิลเก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบคือจุลินทรีย์ในทะเลที่มีอายุประมาณ 3,500 ล้านปีก่อน สำหรับส่วนประกอบทางเคมี 2 ชนิดที่ค้นพบในการศึกษาครั้งล่าสุดนั้น มีชื่อเรียกว่าไซโตซีนและไทมีนค่ะ อย่างไรก็ตามสารประกอบทั้ง 5 ไม่ใช่สารเคมีเพียงกลุ่มเดียวที่มีความจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต แต่ยังมีสิ่งอื่นๆที่มีความจำเป็นด้วยนะคะ ซึ่งได้แก่น้ำตาล กรดไขมันและกรดอะมิโน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของโปรตีนและเอนไซม์ต่างๆ โอบะแห่งมหาวิทยาลัยฮอกไกโดกล่าวทิ้งท้ายว่า ผลการศึกษาในปัจจุบันอาจจะช่วยอธิบายจุดเริ่มต้นของชีวิตบนโลกได้ไม่ตรงเป้านัก แต่ก็ช่วยให้เข้าใจว่าโมเลกุลอินทรีย์บนโลกคืออะไรในยุคแรกก่อนที่ชีวิตจะก่อกำเนิดขึ้นมาค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณธัญพรคะคุณรัตพลตอนนี้มีอัปเดตเรื่องเหตุยิงกราดในนิวยอร์กด้วยใช่ไหมคะ
ครับประธานาธิบดีไบเดนและภริยาจิลไบเดนนะเดินทางไปที่เมืองบัฟฟาโลสถานที่เกิดเหตุยิงกราดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตท็อปส์นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต 11 13 คนนะครับโดยผู้นำสหรัฐนั้นได้กล่าวประณามเหตุยิงกราดดังกล่าวว่าเป็น เหตุมาจากลัทธิแนวคิดสุดโต่งชาตินิยมผิวขาวนะครับและบอกว่าแนวคิดสุดโต่งดังกล่าวนั้นเป็นภัยและไม่มีที่ยืนในอเมริกาและบอกด้วยว่าความเกลียดชังและความกลัวถูกปล่อยให้อยู่ในสังคมมากเกินไปนะครับทั้งยังประกาศว่านี่คือเหตุการณ์ก่อการร้ายในประเทศครับ
ค่ะเป็นคดีที่ต้องติดตามกันใกล้ชิดนะคะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA วอชิงตันเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวกันค่ะ ค่ะแวะที่ญี่ปุ่นกันก่อนนะคะสำนักงานการท่องเที่ยวญี่ปุ่นประกาศในวันอังคารนะคะคุณรัตพลว่านักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆจากสหรัฐนะคะออสเตรเลียสิงคโปร์รวมถึงไทยจะได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าญี่ปุ่นได้แล้วนะคะภายในเดือนนี้ด้วยเงื่อนไขที่ว่าต้องเดินทางไปกับบริษัทนำเที่ยวที่มีไกด์นำทางและมีการจองการเดินทางที่ระบุเวลาชัดเจนที่สำคัญ ผู้เดินทางทุกคนจะต้องได้รับวัคซีนโควิดแล้วอย่างน้อย3เข็มด้วยนะคะแต่ถ้าบินไม่ได้นอนก็ยังดีนะคุณรัตพลไปดูเรื่องราวส่งท้ายวันนี้จะพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยการนอนในโรงแรมจากเครื่องบินรีไซเคิลกันซึ่งคุณคมสันมีรายละเอียดมาถ่ายทอดเสนอส่งท้ายวันนี้ค่ะ
ครับถ้าจะพูดถึงสถานที่พักผ่อนที่นั่งบนเครื่องบินอาจจะไม่ใช่สิ่งแรกที่เรานึกถึงนะครับ แต่ที่เมืองโฮสปรูทางตอนเหนือของจังหวัดลิมโพโปในประเทศแอฟริกาใต้ มีการนำเครื่องบินโบอิงรุ่น 737 ที่เคยบินผ่านน่านฟ้าของทั้งประเทศออสเตรเลีย สหรัฐ และอัฟกานิสถาน ซึ่งถูกปลดระวางในปี 2019 ก่อนที่ห้องโดยสารของเครื่องบินที่มีอายุราว 40 ปี จะถูกนำมาดัดแปลงเป็นโรงแรมขนาดเล็กที่ชื่อว่า Aerotel ที่มีจำนวน 6 ห้องนอนไว้คอยให้บริการ
So this is how the rooms look. All of them look briefly the same. They just mirror one another. We use the head compartment as well for extra storage, maybe a blanket.
ซิโมน เบร เทนบาชผู้จัดการ ของโรงแรม Aerotel พาผู้สื่อข่าวของ VOA เยี่ยมชมห้องพัก โดยเธอเล่าให้ฟังนะครับว่าทางโรงแรมใช้ช่องเก็บสัมภาระด้านบน ไว้เป็นพื้นที่เก็บของเพิ่มเติม อย่างเช่นผ้าห่ม รวมถึงมีที่แขวนเสื้อ กระจก ตู้เย็นขนาดเล็ก และตู้นิรภัยไว้เก็บของมีค่า ผู้จัดการของโรงแรมบอกด้วยนะครับว่าแม้ว่าพื้นที่จะค่อนข้างจำกัด แต่ได้พยายามที่จะรักษาเอกลักษณ์และทำให้ทุกอย่างคงเดิมมากที่สุด ห้องอาบน้ำอาจจะแคบสักหน่อยนะครับ แต่ว่ามีทุกอย่างครบถ้วนตามที่ต้องการ ซึ่งปกติแล้วที่นั่งบนเครื่องบินมักที่จะสร้างความอึดอัด ทั้งคนข้างๆ คนนั่งข้างหลัง แต่สำหรับที่นี่นะครับ สามารถเอกเขนกได้อย่างสบายใจ แบบที่ไม่มีใครมาคอยรบกวน ทางด้านครอบครัวที่เดินทางมาจากเมืองโจฮันเนสเบิร์กเพื่อที่จะพักที่โรงแรมแห่งนี้ รู้สึกประทับใจนะครับที่เห็นเครื่องบินถูกดัดแปลงมาใช้งานเป็นโรงแรม อีกทั้งที่นี่ครับยังมีการปรับให้ปีกของเครื่องบินกลายเป็นทางเดิน ที่แขกของโรงแรมสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของพื้นที่ในแอฟริกา และชมความงามของเทือกเขาเดรเคนสเบิร์ก อย่างไรก็ตามครับจุดเด่นหลักที่ดึงดูดความสนใจสำหรับแขกที่มาพักมากที่สุด นั่นก็คือห้องนักบิน
I fly a lot, so I face my fears quite often. <laughs> But this is like I can actually
อีเวน ดาสวิเกอร์เปิดเผยว่าตัวของเธอนั้นเดินทางด้วยเครื่องบินมาค่อนข้างเยอะ ต้องรู้สึกกลัวอยู่บ่อยครั้ง แต่สำหรับที่นี่แล้วเธอรู้สึกเพลิดเพลินกับเครื่องบินได้จริงๆ
Being able to actually sit in an airplane seat and having a cocktail and watching the African sunset is really something that I've never experienced.
ส่วนวิล เลียมมาไลส์เล่าให้ฟังด้วยความรู้สึกที่ประทับใจนะครับว่าตัวของเขานั้นไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน ในการได้นั่งบนเบาะนั่งโดยสารของเครื่องบิน พร้อมกับจิบค็อกเทล แล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกที่แอฟริกาไปพร้อมกัน ที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนมีอีกบริษัทนะครับที่ทำการดัดแปลงเครื่องบินขนาดใหญ่ให้กลายเป็นโรงแรมราคาประหยัด แต่สำหรับโรงแรมในแอฟริกาใต้ที่เป็นโรงแรมจากเครื่องบินที่มีความหรูหรามากกว่า สนนราคาต่อคืนสำหรับแขกคู่หนึ่งนะครับอยู่ที่ 220 ดอลลาร์ หรือว่าราว 7,480 บาท และโรงแรมหรูที่ปรับปรุงมาจากเครื่องบินในแอฟริกาใต้นี้ ได้รับการรังสรรค์มาจากจินตนาการของสองนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มาร์ตินและก็เทรซี่ เดนดันแนน
We really just wanted to rebuild or repurpose or recycle an aeroplane that was going to be scrapped.
โดยแดนแนนเจ้าของร่วม Aerotel อธิบาย
So when this one came along, it was sort of
ว่าทั้งคู่มีความต้องการนำเครื่องบินที่จะถูกทำลายกลับมาดัดแปลง เอามาใช้ในจุดประสงค์อื่น หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นการใช้ซ้ำ โดยเมื่อไอเดียนี้เกิดขึ้นมันถือว่าลงตัวเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ามีจุดขายที่น่าสนใจ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เวลาแขกมาเข้าพักจะรู้สึกตะลึงกับสิ่งที่เราพยายามนำเสนอ โดยเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมานะครับทาง Aerotel ได้จัดซื้อเครื่องบิน Boeing ลำที่ 2 รุ่น 727 ตามประวัติระบุว่าประธานาธิบดีของประเทศจีบูตีเคยครอบครองมาก่อน โดยมีแผนที่จะปรับปรุงให้เครื่องบินลำดังกล่าวกลายเป็นโรงแรมส่วนตัวแบบ 3 ห้องนอน ที่เปิดให้เช่าแบบเหมาลำได้ และโรงแรมแห่งนี้นะครับอาจจะเติมเต็มความฝันให้ใครหลายคนที่อยากจะนอนพักบนเครื่องบินของประธานาธิบดีสักครั้งในชีวิต ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันศรีธนวิบุญชัยที่นำรายงานเรื่องนี้มาถ่ายทอดเสนอนะคะ และที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
และผมรัฐพลอ่อนสนิท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington. America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณรัตพลคุณนีธิกาญค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงดิฉันไหมคะ ทั้งสองท่าน คุณรัตพล คุณนีธิกาญ
เอ็นค่ะ
ครับผม
ฮัลโหลได้ยินค่ะ
ค่ะ นึกว่าไปพักในโรงแรมที่เป็นเครื่องบินแล้วใช่ไหม <laughs> เขากำลังนิยมเนี่ย
อาจจะ airplane mode ไปสักครู่ค่ะ
ค่ะ
<chuckles> แบตยังไม่หมดนะ
ค่ะหรือ
แบตยังไม่หมดแบตยังไม่หมด
อือฮึ
ค่ะ พูดถึงการ อยากบินกันหลงไหลในอุปกรณ์เครื่องใช้บนเครื่องบินกันอยากใช้ชีวิตในเครื่องบินกันชอบเที่ยวเนี่ย ของเมืองไทยก็สะท้อนนะคะ เมื่อสักเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย การบินไทยคงทั้งสองท่านอาจจะได้ทราบข่าว การบินไทยนำเก้าอี้ บนเครื่องบินมาจำหน่ายคู่ละ 35,000 บาท
อืม
แล้วใช้ Facebook Live คือขายของสดๆเนี่ย ไม่ถึงนาทีขายหมด 30 คู่รับเงินเป็นล้าน
อืมครับ
ว้าว
ก็ต้องแต่งบ้านให้เข้ากับบรรยากาศด้วยใช่ไหมครับแบบนี้น่าจะมีไอเดียกันอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่
ใช่
สำหรับคนที่ซื้อไปครับ
ใช่ เขาอาจจะแต่งโรงแรมอะไรแบบนี้ก็ได้นะ
อืมครับ
แล้วหรือไม่ก็แต่งบ้าน แล้วก็อาจจะเป็นคนในวงการคนในแวดวงหรือคนที่ชอบบรรยากาศบนเครื่องบิน ก็ได้นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้มีใครไปวิเคราะห์ให้เห็นให้ฟังว่าคนที่ซื้อเนี่ยที่ซื้อกันไปคนละคู่สองคู่เนี่ยเป็นใครแล้วไปตั้งตรงไหน อันนี้ภายในไม่ถึง
จริงๆน่าติดตามนะว่ามีใครที่ได้ซื้อและนำไปใช้ทำอะไรกันบ้าง
ขายหมดเลย
เคยได้ยินคำนี้ไหมว่าเป็น statement piece คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่คนเข้ามาแล้วก็จะพูดถึงมีเรื่องราวถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านคุณก็จะเอาโชว์แล้วก็จะได้เล่าให้แขกฟังว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรก็น่าสนใจครับ
ใช่
ค่ะ เก้าอี้นั้นอาจจะเปียก เพราะว่าน้ำไหลไฟดับใน